เรานึ่งกันจนครบเวลาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเค้กแครอทสูตรคลีนที่เราเพิ่งนึ่งเสร็จค่ะทำกันแบบง่ายๆเนาะรอจนหายร้อนหรือเค้กเซ็ตตัวหน่อยก็ทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากแต่งหน้าเค้กสวยๆเพิ่มรสชาติให้กับตัวเค้กด้วยท้ายคลิปเราจะมาแต่งหน้าเค้กแบบคลีนๆกันค่ะ ตัวหน้าเค้กตรงนี้เราจะไม่ใช้ครีมเลยนะคะ แล้วยังเป็นสูตรคลีนเพื่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคลีนไม่เครียดกับเตย EP นี้นะคะ มีเค้กแครอทสูตรคลีนเพื่อสุขภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ดีต่อใจดีต่อร่างกายถูกใจสาย healthy แน่ๆค่ะ
สูตรนี้เราจะใช้การนึ่งนะคะเพื่อนๆจะใช้หม้อหุงข้าวนึ่งหรือใช้เตาไฟฟ้านึ่งก็ได้นะคะ
เราจะทำเค้กคลีนทานกันแบบง่ายๆนะ
ที่รูปหน้าปกคลิปนะคะเพื่อนๆจะเห็นเหมือนเป็นครีมอยู่ด้านหน้าเค้กนะ ตรงนั้นไม่ใช่ครีมนะคะ เราจะใช้ส่วนผสมที่ดีกับสุขภาพดัดแปลงมาแต่งหน้าเค้กนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรนะคะแล้วทำยังไงบ้างคะ ส่วนผสมค่ะอัลมอนด์ป่นละเอียด 1 ถ้วย กรีกโยเกิร์ต 200 กรัมค่ะ ERYTRITOL ป่นละเอียด1/4ถ้วยค่ะ ในคลิปจะใช้เป็นแบบไอซิ่งเลยนะคะ ไข่ไก่เบอร์ 3 3 ฟองค่ะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา งาขี้ม่อนปริมาณตามชอบค่ะ ในคลิปจะใส่ 1 ช้อนชานะคะ มูสลี่ครึ่งถ้วยค่ะ แครอทจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรก 100 กรัมจะใช้ผสมกับตัวเค้กนะ อีก 70 กรัมจะใช้แต่งหน้าเค้กค่ะ ส่วนธัญพืชอื่นๆ สามารถผสมลงไปในตัวเค้กระหว่างทำได้นะคะ แต่แนะนำให้ไม่เกิน1/4ถ้วยค่ะ ของเตยจะใช้เป็นอัลมอนด์กับลูกเกดผสมเพิ่มลงไปนะคะ ส่วนถ้าต้องการแต่งหน้าเค้กเพิ่มเติมนะ เราจะใช้กรีกโยเกิร์ต 1 ถ้วยสำหรับเค้ก 1 ปอนด์ค่ะ ผสมกับเกล็ดมะพร้าวอบแห้งครึ่งถ้วยค่ะ ใส่หญ้าหวานเพิ่มไปปริมาณตามชอบได้เลยนะ ธัญพืชโรยหน้าค่ะตามชอบเลย แล้วก็แครอทที่เราแยกไว้ตอนแรกนะคะ มาเริ่มทำตัวเค้กกันเลยค่ะ กรองของแห้งทั้ง 3 อย่างผ่านกระชอนค่ะ อัลมอนด์ป่นละเอียด ผงฟู เบกกิ้งโซดาค่ะ กรองไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราต้องการเนื้อเค้กที่ละเอียดนะ ตรงนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ถ้าเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ให้ใช้หลังช้อนบี้ๆไปเรื่อยๆค่ะ พอกรองเสร็จแล้วเราจะได้เนื้อละเอียดแบบนี้เลยค่ะ นี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ใส่งาขี้ม่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบเลย แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปสีเค้กจะออกมาเข้มนะคะ ตามด้วยมูสลี่ครึ่งถ้วยค่ะ ยี่ห้อที่เตยใช้ก็จะมีลูกเกดแห้ง กล้วยอบแห้งผสมอยู่นะคะ เพื่อนๆเลือกใช้ตามยี่ห้อที่ชอบได้เลยค่ะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ พักชามนี้ไว้ก่อนค่ะ เรามาต่อที่ชามผสมของเปียกกันต่อค่ะ ตีไข่ทั้ง3ฟองเข้าด้วยกันค่ะ เราจะตีจนกว่าไม่เห็นลิ่มของไข่นะคะ พอไข่เข้ากันดีแล้วตามด้วย ERYTRITOL 1/4ถ้วยค่ะ ทยอยแบ่งใส่ลงไปนะคะ ตีจนกว่า ERYTRITOL ทั้งหมดละลายค่ะ ของเตยจะใช้เป็นแบบไอซิ่งค่ะ เขาจะละลายง่ายที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีแบบเกล็ดนะคะนำไปปั่นก่อนแล้วค่อยมาผสมนะคะ จะช่วยประหยัดเวลาเยอะเลยค่ะ พอ ERYTRITOL ละลายทั้งหมดแล้วนะคะ เราผสมโยเกิร์ตลงไปเลย ตรงนี้จะใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ใช้โยเกิร์ต fat ศูนย์ก็ได้ค่ะ ให้เพื่อนๆดูที่ฉลากนะคะ เลือกยี่ห้อที่น้ำตาลน้อยๆนะ เพราะบางยี่ห้อน้ำตาลสูงปี๊ดเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราทยอยผสมของแห้งลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คนไปในทางเดียวกันนะคะ ค่อยๆคนคนช้าๆนะคะ จะได้ไม่เกิดฟองอากาศค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเขาก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ เราพักเขาไว้ก่อนเลย ตอนนี้เราจะมาสไลด์แครอทกันต่อนะคะ ถ้าใครมีเครื่องสไลด์เส้นอัตโนมัติใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีเครื่องสับละเอียดค่ะ แล้วสไลด์ฝานอีกทีค่ะ เน้นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สไลด์เสร็จแล้วจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรก100กรัมจะนำไปผสมในตัวเค้กนะคะ อีก1ส่วน70กรัม เดี๋ยวเราจะนำไปแต่งหน้าเค้กที่หลังค่ะ ใส่แครอทส่วนแรก100กรัมลงไปในส่วนผสมค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีเขาจะออกเป็นสีส้มๆแล้วนะคะ ระหว่างนี้เราสามารถเพิ่มลูกเกดหรืออัลมอนด์ธัญพืชอื่นๆลงไปได้นะคะ แนะนำให้ใส่ไม่เกิน1/4ถ้วยตวงนะ ส่วนผสมที่ให้ในวันนี้จะพอดีกับพิมพ์ขนาด1ปอนด์ค่ะ เทส่วนผสมลงไปเลย แต่ใช้เป็นพิมพ์แบบถอดก้นนะคะ ขอไล่อากาศก่อนเข้านึ่งค่ะ นี่ค่ะเขาจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าไม่มีฟองอากาศเลยนะ พักเขาไว้เลยค่ะ แล้วเราไปเตรียมหม้อนึ่งกันต่อค่ะ เปิดไฟแรงรอจนน้ำเดือดจัดเลยค่ะ พอเห็นน้ำปุดๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าเดือดได้ที่แล้วค่ะ นำเค้กที่เราเตรียมไว้ใส่หม้อนึ่งลงไปเลยค่ะ ระหว่างนึ่งเค้กจะใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงค่ะ ตลอดเวลา 60 นาทีเลยนะคะ ตอนนึ่งคอยเปิดดูเป็นช่วงๆได้ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 60 นาทีแล้วนะคะ หน้าเค้กสุกแล้วค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมเช็คความสุกของตัวเค้กค่ะ จิ้มลงไปเลย ถ้าไม่มีน้ำติดออกมาแสดงว่าเค้กสุกใช้ได้แล้วค่ะ นำเค้กมาพักบนตะแกรงประมาณ 30 นาทีค่ะ ให้เขาคลายความร้อนนะคะ ให้ตัวเค้กเซ็ตตัวอยู่ในพิมพ์เลย ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าเค้กนะคะ จะเห็นว่าน่าทานมากๆค่ะ สีสวยเลยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมแต่ละอย่างนี่มีประโยชน์กับสุขภาพด้วยค่ะ พอเค้กเริ่มคลายความร้อนแล้วแซะขอบเค้กแบบเบามือค่ะ คลิปนี้ได้ใช้พิมพ์แบบถอดก้นได้นะคะ ดันตัวเค้กออกมาเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กแครอทสูตรคลีนที่ไม่ได้แต่งหน้าเค้กค่ะ ก็เป็นเค้กนึ่งสูตรคลีนแบบง่ายๆนะคะ ให้ดูด้านในของเนื้อเค้กนะคะ ส่วนผสมของเราอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายหลายชนิดนะคะ เรียกว่าทานแทนมื้ออาหารได้เลยแหละ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างล้วนดีกับสุขภาพมากๆเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบหน้าเค้กแบบฉ่ำๆนะคะ เรามาแต่งหน้าเค้กสูตรคลีนกันต่อค่ะนำธัญพืชที่จะใช้โรยหน้าเค้กเข้าหม้อทอดค่ะ ใช้ไฟ 180 องศาเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ หรือจะนำไปคั่วในกระทะจนขึ้นเงาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วพักเขาไว้ก่อนค่ะ ส่วนที่เป็นเหมือนครีมที่อยู่หน้าเค้กนะคะ เราจะใช้กรีกโยเกิร์ต 1 ถ้วย หรือโยเกิร์ต fat 0นะคะ ผสมกับเกล็ดมะพร้าวอบแห้งครึ่งถ้วยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ระหว่างนี้เติมหญ้าหวานลงไปได้ด้วยนะคะ ความหวานปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เนื้อครีมๆแบบนี้นะคะ นำไปปาดด้านหน้าและด้านข้างของเค้กได้เลยค่ะ ตามด้วยธัญพืชค่ะ และแครอทที่เราแยกไว้ในตอนแรกนะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กแครอทสูตรคลีนเพื่อสุขภาพค่ะ แต่งหน้ามาสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนรับประทานนะคะ โยเกิร์ตด้านหน้าจะได้เซ็ตตัวค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ